สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ในยามที่ ฝนตกพรำๆนะ วันนี้ เป็นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเนาะ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เมื่อกี้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วตั้งใจจะไปที่วัดศรีสุพรรณนะ เพราะว่าจะไปช่วยอาจารย์ อาจารย์ สอนการทำสมาธิให้กับ ต่างชาตินะคะ เดินไปสักพักหนึ่ง ปรากฏว่า
สวัสดีค่ะ
ไม่ไหว
ในยามที่ ฝน ยี่สิบเจ็ด เนาะ ยี่สิบเจ็ด นะคะ
อ่า เปลี่ยนเสียงกันนะคะ ปรากฏว่า ถ้าไปเนี่ยต้องเปียกแน่นอนเลย ต้องกลับมา กลับมาที่ห้องบอกอาจารย์ว่า อาจารย์เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะ แล้วจะไปนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าไปเนี่ย มัน มันไปถึงที่วัดมันก็เปียก มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ เอ่อ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เวลานะ อุตส่าห์ แต่งหน้า เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเรียบร้อยนะ ก็อยากจะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ที่ ที่อยู่ที่ เอ่อ ที่นี่นะ ช่องของไก่ ช่องของไก่นะ ไก่อยากจะบอกว่าเป็นช่องที่ไก่ทำมาเพื่อเรียนรู้นะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิต นะ การเป็นมนุษย์นะคะ ตอนที่ เอ่อ ก่อนหน้านั้นนะ ไก่ถามตัวเองเสมอว่า ฉันน่ะเป็นใคร อยากจะรู้คำตอบว่าเราคือใคร แต่ก็ไม่เคยรู้สักทีนะ หรือแม้แต่ตอนที่ที่สอน เอ่อ ฝรั่งนะคะ ถามเขาว่า who เอ่อ who you are เขาก็งงอ่ะ เขาก็ตอบไม่ได้ว่า เออ แล้วฉันจะตอบยังไงอ่ะ ฉันเป็นนักท่องเที่ยว บางคนก็บอกว่า ฉันเป็นนักท่องเที่ยว เอ่อ ฉันเป็น ฉันทำงาน ฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันถามว่ามันผิดไหม มันก็ไม่ผิดนะคะ เอ่อ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าในฐานะที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าตัวเราคือใคร เพราะว่า เอ่อ มันจะมีสุภาษิตที่เขาบอกว่ารู้เขารู้เรา ถ้ารู้เราเนี่ยรบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งนะคะเพราะว่าการที่เราอะ ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวเองเนี่ยเราก็จะเดินไปแบบสเปะสปะ นะคะ เดินไปสเปะสปะเดินไปตามที่คนเขาบอกเดินตาม ที่เรามีความรู้เราก็ไปศึกษามาเดินตามพ่อแม่พี่น้องบอก แต่นั่นน่ะมันใช่ตัวเราหรือเปล่า นะคะ หลายๆคนที่ทำตามคนอื่นแล้วเนี่ยชีวิตไม่มีความสุข เพราะว่ามันไม่ได้มาจากจิต ลึกๆของเรานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบอะไรเราอยากจะทำอะไร แต่เราไม่รู้ตัวเรา เอ่อเรา เหมือนแบบว่าปล่อยชีวิตของเราอ่ะให้คนอื่น เอ่อ ชักจูงเราไป เขาจูงเราไปทางซ้ายทีเราก็ไปซ้ายทีเขาจูงเราไปทางด้านขวาทีแล้วก็ไปขวาทีเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง นะแล้วเราจะมีความสุขได้ยังไง นะคะ เห็นไหมคะว่าการที่เรา จะมีความสุขเนี่ย เหมือนกับการทำงานก็เหมือนกันนะคะว่าเออถ้าเราได้ทำงานในสิ่งที่เราชอบแล้วเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ย ฉันชอบทำงานแบบนี้จังเลยแล้วเราก็ไม่รู้สึกที่มันจะเหน็ดเหนื่อย เนอะอยากจะไม่หลับไม่นอนโอ้อยากจะไปทำให้มันแบบเพราะเราสนุกกับมันแล้วเราชอบ เราชอบที่จะทำมัน นั่นแหละค่ะคือการที่เราค้นพบตัวตนของตัวเองจริงๆว่าเราเกิดมาเป็นใครแล้วเราเกิดมาเพื่อที่เราจะทำอะไร นะคะสำหรับตัวไก่เอง ไก่ก็เพิ่งจะมาค้นพบตัวเองเมื่อ ห้าสิบ ห้าสิบบวกบวกนะ ขอเก็บเป็นความลับนิดนึงเดี๋ยวเขาจะงงว่าเอ้ยทำไมดูหน้าตาเด็ก <laughs> ดูหน้าตาเด็กทำไมบอกห้าสิบ <laughs> นะคะ เออพอเราได้เจอเราได้เจอตัวตนของเราที่แท้จริงว่า เราเกิดมาเพื่อที่จะทำอะไรแล้วเนี่ย คุณเชื่อไหม มันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ย มันมีความสุขอะ มันไม่ต้องดิ้นรนมันไม่ต้องไปแข่งขันคนอื่นมันไม่ต้องไปหาเงินให้เยอะๆแล้วบอกโอ้ยเนี่ยฉันค้นพบตัวเองฉันมีความสุข นะคะ เอ่อสิ่งที่ไก่พิสูจน์มาก็คือว่าการที่เราค้นพบตัวเอง และเราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วเราได้ทำในสิ่งที่เป็นตัวตนของเราจริงๆ แม้แต่ตอนนี้นะคะ เรายังมีหนี้สินอยู่ เพราะว่าไปลงทุนผิดแล้วก็ให้คนกู้ไป แล้วเสร็จแล้วเขาก็ไม่คืนนะด้วยความที่เรามีความรู้สึกว่าเอ่ออาจจะโลภ โลภที่อยากได้ดอกเบี้ย เสร็จแล้วเป็นไงคะ ด้วยความโลภของเราก็คือหายไปทั้งต้นทั้งดอกนะแต่โอเค มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และมีประสบการณ์นะ เวลาที่คุณเจอปัญหา หรือเจออะไรที่เราจะต้องเผชิญกับมันน่ะนะ คุณจะต้องขอบคุณนะ ขอบคุณปัญหาที่มันเข้ามาหาเรา ถ้ามันไม่มีปัญหาน่ะ เราจะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้นะ เราไม่มีโอกาสที่จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ โอ้โห ตื่นเต้นเร้าใจ เคยเห็นไหมบางคนเนี่ย เขาไม่มีปัญหาเลย ชีวิตของเขาเรียบเหมือนแบบเส้นได้ ไม่มีกระตุก ไม่มีขึ้น ไม่มีลง ชีวิตมันก็เป็นยังไงคะ ชีวิตมันก็ห่อเหี่ยวไปเอ่อเรียบๆ แต่ถ้าคนไหนที่มีเส้นชีวิตที่แบบว่า โอ้โห ขึ้นที ลงที วุบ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  เนี่ย คุณได้เปรียบคนอื่นนะ เพราะว่าการที่เราเกิดมาในโลกใบนี้ เราไม่ใช่เกิดมาเพื่อที่จะ เอ่อ กิน กินแล้วก็นอนหลับแล้วก็ถ่ายแล้วอะไรเงี้ย คือจบ อันนี้มันไม่มีชีวิตชีวานะความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก็คือคุณจะต้องโดนบททดสอบทั้งเรื่องดีนะชีวิตมีความสุขแต่อีกไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เฮ้ยทุกข์อีกแล้ว ทุกข์อาจจะมีปัญหาอาจจะลดเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่แหละนี่คือชีวิตของมนุษย์นะนี่คือชีวิตของมนุษย์ที่แท้จริงสุขสุขทุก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 สุขสุขหน้าที่ของคุณก็คือคุณจะต้องยอมรับเพราะว่าความสุขและความทุกข์มันมีอยู่แล้วในโลกนี้ไม่มีใครที่สามารถที่จะแบบโอ๊ยฉันจะเลือกเอาแต่ความสุขอย่างเดียวความทุกข์ฉันไม่เอาไม่มีค่ะนะคะมันก็จะเจอเนี่ยทั้งสุขและก็ทุกข์แล้วคุณก็เรียนรู้นะเรียนรู้มันไปทั้งสุขและทุกข์แล้วก็ปล่อยวางแล้วก็เอ่อเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ที่ตัวเองได้สัมผัสนะแล้วก็ได้เจอเนี่ยเพื่อที่ ไม่ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนจะไม่เก็บก็ตามนะแต่จิตใต้สำนึกของเราอะนะหรือเขาเรียกว่าจิตแท้ดั้งเดิมของเราอะเขาก็จะเรคคอร์ด เขาก็จะแกมในที่ในการเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเขาเก็บหมดละค่ะ ดังนั้น ถ้าคุณคิดว่าคิดอยากจะมีชีวิตที่ มีความสุขเอาโลกนี้ก่อนนะแล้วก็ไปต่อถึงโลกหน้าเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณเรียนรู้ชีวิตแล้วก็เลือก โฟกัสในสิ่งที่ดีเนี่ยพูดดีทำดีคิดดี ทำตัวเองให้มีคุณค่าแล้วก็ให้มีประโยชน์สำหรับผู้คนที่อยู่ในโลกใบนี้แล้วคุณก็จะพบว่าชีวิตของคุณเนี่ยโอ้โหเฮ้ยช่างโชคดีจริงๆที่ได้เกิดมา เป็นมนุษย์กับเขาในชาติหนึ่ง แต่ชาติหน้า เราก็ไม่ทราบว่าเราจะได้เกิดหรือเปล่านะสำหรับตัวไก่เองเนี่ยไก่ก็ เตรียมอะ เตรียมว่าเฮ้ย ฉันรู้ตัวแล้วว่าชาติชาตินี้เนี่ยจะต้อง คิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีที่สำคัญนะคะ ทำตัวเองให้มีคุณค่านะให้มีคุณค่า กับตัวเองก่อนแล้วเราก็ช่วย นำสิ่งที่เรามีไปทำประโยชน์ให้กับคนอื่นนี่แหละค่ะชีวิตจริงๆนะมันไม่ยาก แต่ เราอะทำให้ยากเพราะว่าเราไปปรุงอะไรไม่รู้สารพัด นะ เอาปรุงแต่งต้องมีบ้านหลังใหญ่ๆต้องมีเงินเยอะๆต้องมีรถต้องมีโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดพลุงพลังเอามาทับถมตัวเองจนมันหนัก นะ คุณอย่าคิดนะว่าคนรวยที่มี มูลค่าทรัพย์สินหรือธุรกิจเยอะแยะ เป็นพันเป็นหมื่นล้านเนี่ยเขาจะมีความสุข เขาไม่มีความสุขเพราะว่ามันมีภาระที่เขาจะต้องแบกรับนะในการทำธุรกิจในการแบกรับ ความเสี่ยงในการจะต้องมาดูแลผู้คนที่ ทำงานให้เขานะคะดังนั้น มีเศรษฐีนะคะ บอกว่า เศรษฐีต้นๆของของเมืองไทยด้วยนะคะ บอกว่า ต้องกินยาเป็นกำกำ ยา ดูแลสุขภาพเช่นเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยาคลายความเครียด เพราะว่าถ้าไม่กินไม่ได้นอนไม่หลับ นะพอนอนไม่หลับแล้วมีปัญหาสุขภาพแย่ ถ้าเขาบอกว่าถ้าเขาเลือกได้นะ เขาจะไม่รวย เขาเลือกที่จะมีแค่พออยู่พอกินแล้วก็ใช้ชีวิต ให้มีความสุขแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับ คนอื่นแค่นี้ก็พอใจแล้ว สำหรับตัวไก่เองเนี่ยก็ เอ่อ ในเมื่อค้นพบตัวเองแล้วใช่ไหมเราก็พยายามที่จะ ออกแบบชีวิตของเราเนี่ยเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยมันต้องเล่นเองเนี่ยเล่นเองแล้วแบบแบบเล่นจริง นะคะ มันมีความรู้สึกว่าพอพอไก่เข้ามา อยู่กับตัวเองแล้วก็กำกับ ตัวละครของตัวเองเนี่ยนะ อะไร ที่ที่มันเป็นปัญหาหรือในสิ่งที่เราคิดเนี่ย เอ่อเราต้องการแบบนี้เนี่ยมันเริ่มเริ่มที่จะเข้ามานะดังนั้นไก่อยากจะเอาประสบการณ์ที่ไก่มีนะคะมาแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆว่า คุณจะต้องหันกลับมาอยู่กับกับตัวคุณเองแล้วคุณจะพบว่า นี่แหละค่ะ คือชีวิตจริงๆของคุณที่เกิดมาในโลกใบนี้ นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวฝนหยุดตกแล้ว ไก่คิดว่าไก่น่าจะไปที่วัดนะเพราะว่า มัน เวลาเราไม่รู้อะว่ามันจะพรุ่งนี้เราจะมีโอกาสสร้างความดีไหม ไก่จะต้องไปนะคะเดี๋ยววันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่ลาจากกันนะไก่จะมีสโลแกนเสมอก็คือว่า ชีวิตฉัน เบ่งบาน มีความสุข ชีวิตฉัน เบ่งบาน มีความสุข ชีวิตฉัน เบ่งบาน มีความสุขเนี่ยค่ะที่ไก่ใช้โปรแกรมตัวเองนะแล้วก็ทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ